บับบิบบับเลย โอ้ย เพื่อนๆมันสวยอ่ะ ขอบตรงนี้คือดีมากเลยเนี่ย ตรงเนี้ย โอ้ยแบบ อืม นี่ตื่นเต้นนะเนี่ย แกะไปก็ตื่นเต้นไป อ่ะ ในกล่องนะครับก็เหมือนเดิมตามสไตล์ iPhone เนาะรักโลกนะจ๊ะ แต่ไม่รักผู้บริโภคเท่าไหร่เลย อ่ะ ที่ได้มาแกะกล่องก็จะมีนี่ อันนี้ไม่เกี่ยว นะครับ แล้วก็เหมือนเดิม สายชาร์จ แล้วก็ คู่มือซึ่งเหลือแค่นี้ นะครับ ประมาณนี้ โอเค ตัวเครื่องที่แกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็ไม่มีอะไร โอเค แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะมาลอกกระดาษกันแล้วนะจ๊ะ เพื่อนๆดูเสียงได้ยินไหม เนี่ย เสียงแกะ เออ เปิดเครื่อง อืม โอเค รอเปิดเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งเวลาการจับถือนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ เห็นไหม มันม่วงจริงๆเนี่ย มันม่วงมาก เมื่อแบบม่วงมากๆ อย่างที่บอกนะครับว่าสีเนี้ยคือเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เราไม่คิดว่า เออ อยู่ๆมันจะออกมา คือเราคิดว่า เออ วันนั้นอ่ะ คงจะมีแค่ iPad iMac หรืออะไรประมาณนี้ แต่อยู่โผล่อันนี้ขึ้นมาคือ เออ ก็สงสัยเหมือนกันว่าตอนที่เปิดตัว iPhone สิบสอง อ่ะ iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง mini เนี่ย ทำไมสีนี้ไม่มี เออ คิดว่า เออ สีนี้คงขายไม่ดีหรอกมั้ง แต่ก็ Apple ก็เซอร์ไพรส์ครับ ด้วยการเอาสีเนี้ยมาขายอีกครั้งหนึ่ง นะ มาทำสีนี้โดยที่ สีนี้มันจะไม่เหมือนกับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ มันจะเป็นสีที่ เป็นพาสเทลกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าดูในนี้มันก็ยังไม่ค่อยม่วงนะ มันจะต้องแบบ ไปหาดูตามช็อปดูนะครับ ใครที่สนใจสีเนี้ย เนี่ย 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 ไปดูได้เลย มัน โอเคมาก iPhone สิบสอง วันนี้ผมไปจับดูมานะที่ ที่ช็อปอะครับ เออ มันกระทัดรัดน่ารัก น่ารัก น่ารักมากเนาะ นี่สีแบบแบบนี้เลย เนี่ยครับ ไม่รู้จะอวยยังไงสีเนี้ย แต่บอกตรงว่า เออ ชอบ ชอบสีเนี้ย อืม Beauty Blogger วะเนี่ย นี่ครับ สีม่วง ม่วง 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 ครับ อย่าลืม ถ้าชอบสีนี้ก็ไปหากันนะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์เขานะครับ แต่ว่าใครที่ชอบสีมันม่วงเนี่ย จะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน คือมันม่วงจริงๆ ครับ งั้นวันนี้ผมขอตัวไปเล่น iPhone สิบสอง สีม่วงก่อนนะครับ สี purple อืม มันม่วงจริงๆ ที่จะบอกยังไงว่าเออชอบอะ ชอบมากๆ เนาะ เนี่ย ม่วง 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 ม่วงขนาดเนี้ย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอไปเล่นก่อนนะ บ๊ายบาย